ไลน์หาร้านหนึ่งเลยหนึ่งจะต่อที่แผ่นสาลิกาหนึ่งจะบอกว่าสาลิกาเรียกทรัพย์เหลือน้อยมากแล้วนะใครไม่ทันรีบบูชานะคะ สาลิกาเรียกทรัพย์เหลือน้อยมากแล้วนะคะใครไม่ทันรีบเลย ใครไม่ทันรีบเลยนะคะแผ่นสาลิกาเรียกทรัพย์นะคะหนึ่งบอกไปแล้วว่าใครบูชาไปแล้วนะคะจะช่วยในเรื่องของการติดต่อเจรจาพูดคุยสื่อสารค้าขายต่อรองเกี่ยวกับการใช้คำพูดวาจาเกี่ยวกับการติดต่อค้าขายพูดคุยต่อรองใช้คำพูดวาจาคนที่แบบว่าเงินทองขาดมือติดขัดเรื่องการเงินบอกแนะนำให้บูชาสาริกานะคะสาริกาเรียกทรัพย์นี้ทำพิธีปลุกเสกปังมากหนึ่งบอกเลยนะคะแล้วหนึ่งกล้าพูดเลยค่ะราคาบูชาย่อมเยาแต่พุทธคุณแรงมากหนึ่งกล้าพูดคำนี้ ลูกค้าบูชาไปลูกค้ามารีวิวกันถูกฮานอยค่ะถูกลาวค่ะบูชาไปในราคาเท่าไหร่รู้ไหมคะใครอยากบูชาแผ่นสาริกาเรียกทรัพย์99 บาทจะส่งฟรีค่ะเก็บในกระเป๋าตังค์ได้ค่ะใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์ได้สาริกาเรียกทรัพย์ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์ได้นะแต่คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าให้ทริคอย่างหนึ่งนะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหนึ่งอยากให้เอาแผ่นสาริกาใส่ไว้ในพานเอาผ้าสีแดงวางแล้วเอาวางบนผ้าสีแดงเอาน้ำเปล่า1แก้วจบเลยนะคะแผ่นสาลิกาเรียกทรัพย์ใครอยากบูชา99 บาทพิมพ์ CF 99 บาทเลยค่ะพิมพ์ CF 99 บาทเลยค่ะ99 บาทจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งแม้แต่บาทเดียวค่ะ99 บาทจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งแม้แต่บาทเดียวค่ะ นะคะเดี๋ยวไปให้นะทีละรุ่นนะย้ำนะลูกค้า CF วันนี้ทุกกล่องที่ลูกค้า CF ไปทุกออเดอร์ได้เลขธูปปู่และตัวเน้นรัฐบาลไทยหมดเลยได้เลขธูปปู่ทุกคนนะคะและตัวเน้นรัฐบาลไทยงวดที่แล้วเน้น08มา08ตรงๆความมั่นหน้ามั่นโหนกฉันกลับมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นงวดเนี้ยหนึ่งไปหามา3ที่3ที่บอกว่าชื่อเสียงหนึ่งจะกลับมาแต่หนึ่งต้องเปลี่ยนและพลิกแพลงในการให้แนวทางเพราะถ้าหนึ่งเอาเลขมาลงมาแจกเขาบอกนะว่าถ้าเอาเลขมาโพสต์จะไม่มีใครซื้อได้เลยจะไม่มีใครได้โชคให้เอาเลขส่งไปให้คนที่บ้านหนึ่งก็เลยคิดได้ไอเดียอ่ะโอเคเดี๋ยวเราให้ลูกค้า CF ของมาเราส่งเลขให้ลูกค้าที่บ้านแต่ทีเนี้ยหนึ่งก็ไม่อยากให้ลูกค้าซื้อในราคาสูงหนึ่งก็เลย ปรับราคาลงมาแบบเอากำไรแบบ10 20 30ประมาณนี้นะคะแล้วก็จัดส่งให้ลูกค้าไปเลยลูกค้าก็ได้เลขไปคือเลขที่ลูกค้าได้ไปในกล่องพัสดุมันจะกลายเป็นเลขของแท้แน่นอนไม่มีของปลอมไม่ต้องกลัวว่าของปลอมแล้วสมมุติวันที่1หวยออกลูกค้า CF ของมาวันที่1วันที่2 1ก็จัดส่งรัฐบาลไทยงวดต่อไปไปให้ลูกค้าเลยลูกค้าเก็ตไหมคะคือลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าฉัน F มา2 3 4 5 6 7 8ฉันจะได้ของไหมไม่ใช่ค่ะลูกค้า F วันไหนลูกค้าจะได้แนวทางรัฐบาลไทยเหมือนกันหมดเลยในงวดนั้นๆนะคะแผ่นสาลิกาลิ้นทองใครจะเอา99 บาทจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่ง เอาจริงเหรอคะแป๊บหนึ่งนะปักหมุดไม่ขึ้นหนึ่งขอ1 วินะ เดี๋ยวปักใหม่นะคะสักครู่นะ ค่ะบอกว่าปักหมุดไม่ขึ้นเลย ขึ้นไหมคะ ปักหมุดขึ้นไหมคะแจ้งหนึ่งหน่อยนะปักหมุดขึ้นไหมคะแจ้งหนึ่งหน่อยนะอ่ะ ทีนี้นะคะ เราจะไปต่อที่ ปีเสียคะแบบลูกไปดูพี่สกิลให้หน่อยพี่สกิล หยุดร้องยัง พี่สกิลเป็นไง เอามาเล่นนี่ก็ได้ ทีนี้นะคะ ปี่เซียะคะแบบใครไม่สะดวกโอนวันนี้แจ้งแอดมินเอาไว้นะใครไม่สะดวกโอนวันนี้แจ้งแอดมินเอาไว้นะคะอ่ะทีนี้นะคะหนึ่งต่อที่ปี่เซียะคละแบบนะคะปี่เซียะคละแบบใครอยากบูชาปี่เซียะในราคาแบบย่อมเยานะคะหนึ่งขอเปิดปี่เซียะให้บูชานะคะคละแบบให้ในราคา128 บาทค่ะจะส่งให้ฟรี128 บาทจะส่งฟรีพิมพ์ CF 128นะคะพิมพ์ CF 128 120ทีนี้นะ รอบที่แล้วปล่อยไปประมาณสัก30กว่าองค์ รอบนี้เพิ่งได้มาวันนี้ ไม่ถึง100 องค์แต่ยังไม่ได้นับว่าเท่าไหร่ นี่คืออะไรนี่คือสาลิกานะคะที่ตอนหนึ่งขายสมัยหนึ่งขายบาปีกนกทูบ99 บาทจะส่งให้ฟรีค่ะลูกค้าพิมพ์ CF ทูบแล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลย หนึ่งจะบอกว่า สาลิกานี้หนึ่งบูชาตั้งแต่หนึ่งเป็นแม่ค้าขายบาปีกนกตั้งแต่เปิดนมให้ลูกค้าดูโชว์นมให้ลูกค้าดูพระอาจารย์ให้ สาลิกานี้หนึ่งมา คือหนึ่งบูชามาตลอดนะคะ อ๋อเนี่ยเหรอคะ อันนี้เป็นสายสิญจน์ค่ะสายสิญจน์ที่แบบไปเวลาไปวัดเขาก็จะผูกให้ ใครอยากได้สาลิกา องค์นี้นะคะ หนึ่งบอกเลยว่าปังมาก ปังมาก188 บาทจะส่งฟรีค่ะ188 บาทจะส่งฟรีค่ะสาลิกาจริงหนึ่งเปิดราคานี้เลยได้ไม่ถึง100 คนนะเพราะว่าหนึ่งไปขอมาวันนี้นะคะ188 บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ188 บาทจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งค่ะ188 บาทจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ เช่นเดิม มั่นใจ แล้วก็ชอบเป็นเลขที่ชอบแล้วงวดนี้เล่นหนักมาก วิ่งหนักด้วยหินถูกหวยมีไหมมีค่ะเดี๋ยวต่อให้เลยค่ะ หินถูกหวยค่ะเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยชอบเล่นการพนันชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงคนที่ซื้อหวยไม่เคยถูกแทงหวยไม่เคยเข้าแนะนำให้ลูกค้าบูชาหินถูกหวยเป็นเส้นแรกหนึ่งการันตีลูกค้าขาบูชาหินถูกหวยราคา หนึ่งเปิดให้บูชาหินถูกหวยนะ ถูกตอนแรก4 9 9ใช่แล้วค่ะใครอยากบูชาหินถูกหวย222 บาทจัดส่งฟรีค่ะหินถูกหวยราคา222 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ราคา222 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ราคา222 บาทจัดส่งฟรี CF วันนี้ส่งของวันพรุ่งนี้มะรืนไม่เกินนี้ค่ะได้เลขได้แนวทางก่อนหวยออกแน่นอนแผ่นทองยังทันนะคะแผ่นทองสาลิกา99 บาทจัดส่งฟรีค่ะแผ่นทองปู่อนันตเศรษฐีนะคะ188 บาทจัดส่งฟรีค่ะ หินถูกหวย222 บาทจะส่งฟรีหนึ่งบอกก่อนนะหินถูกหวยหนึ่งปล่อยไปแล้วนับล้านเส้นใช้คำนี้เลยหลายเป็นล้านเส้นแล้วนะคะปีเสียหนึ่งปล่อยไปแล้วเป็นล้านเส้นหินถูกหวยรีวิวพาถูกรางวัลที่1ถูกลอตเตอรี่ถูก3ตัวตรงถูก2ตัวบน2ตัวล่างมันนับไม่ถ้วน หินถูกหวยใครอยากบูชา222 บาทจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งแม้แต่บาทเดียวค่ะหินถูกหวย222 บาทจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งแม้แต่บาทเดียว CF วันนี้ส่งของทันหวยออกแน่นอนได้ของก่อนหวยออกแน่นอน222 บาทค่ะ เป็นจี้ค่ะสาลิกาเป็นจี้ สาลิกาเป็นจี้ถ้าห้อยคอไม่ได้แนะนำให้ใส่พานนะคะใส่กระเป๋าตังค์หรือว่าใส่พานนะถ้าใส่พานให้น้ำนะสาลิกาเนี่ย น้ำแก้วหนึ่งเนี่ยคือดีขอน้ำกินหน่อยนะ ขอแห้ง หินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยเล่นการพนันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงลูกค้าบูชาราคา222 บาทหนึ่งการันตีลูกค้าได้เงินกลับคืนไปมากกว่าค่าบูชาแน่นอนค่ะ หนึ่งการันตีเลยว่าลูกค้าได้เงินกลับคืนไปมากกว่าค่าบูชาแน่นอน
ไม่ออดใส่ก่อน
จ้า ไม่แก๊สหมดแล้วลูก
โอนแล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะทุกลูกค้าขา CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดแอดมินตอบหลังจากจบไลฟ์สดค่ะ แอดมินตอบหลังจากจบไลฟ์สดนะคะแอดมินตอบหลังจากจบไลฟ์สดนะ ใช่แล้วหินถูกหวยราคาปกติ299 บาทหนึ่งบอกแล้วว่าหนึ่งหันราคาทุกสิ่งทุกอย่างลงมาเพื่อให้คนได้บูชาง่ายขึ้นนะคะแล้วหนึ่งก็จะส่งแนวทางเลขธูปปู่ไปที่บ้านเลย188 บาทเป็นจี้ค่ะ188 บาทเป็นจี้นะคะ วิธีการบูชาและการขอพรมีให้นะคะลูกค้าขาใส่ไปให้ในกล่องเลยนะคะต่อที่ปี่เซียะดูดซับค่ะปี่เซียะดูดซับเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้นและคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินปี่เซียะดูดซับจะเปิดดวงในเรื่องของการเงินเรียกเงินเรียกทองกินเงินกินทองเข้ามาแบบนับไม่ทันและนับไม่ถ้วนปี่เซียะดูดซับใครรับพิมพ์ CF 222 บาทค่ะปี่เซียะดูดซับ222 บาท ปีเสียหยกค่ะ ปีเสียหยก หยกเน้นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงิน เรียกเงินให้เราใช้แบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือ หยกเน้นความอุดมสม